สวัสดีครับ ผมอาจารย์เกรียงศักดิ์เตมี เนื้อหาที่ผ่านมาทั้งหมดนะครับ ก็เราได้พูดถึงการใช้งานอีเมลตั้งแต่เบื้องต้นจนถึงขั้นสูง นั่นหมายถึงก็คือเราสามารถบีบอัดข้อมูลที่เป็นไฟล์ขนาดใหญ่และพูดถึงการแนบไฟล์ไปพร้อมกับอีเมล และนอกจากนั้นแล้วเราก็ยังพูดถึงเรื่องของสแปมเมลว่ามันคืออะไรมันทำงานอย่างไร และก็เราสามารถที่จะหลีกเลี่ยงมันได้อย่างไร